เจจะหมดแล้ว เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย งั้นสีน้ำเงินตามฉันมา ได้สิสีแดง รอฉันด้วยสิ ยังไงสีน้ำเงิน ตอนนี้ออกซิเจนจะหมดแล้ว เหลือแค่ 34 วิเองนะ งั้นเดี๋ยวฉันหาก่อนนะ นั่นไงสีน้ำเงิน งั้นเดี๋ยวเราไปกดกันเถอะเนาะ โอเค สีแดง ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วล่ะ เราปลอดภัยแล้ว เฮ้ย สีแดง สีน้ำเงิน ฉันเป็นคนฆ่าเอง ไม่นะสีม่วง แกได้ตายแน่ รีบหนีดีกว่า ฉันจะตายแบบนี้ไม่ได้ วิ่ง วิ่ง เฮ้ย มันสีขาวนี่ ขาวหลบหน่อยนะ เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย นั่นสีม่วงนี่ เออ ไม่นะสีขาว ฉันขอโทษนะ เออ มันปลอดภัยแล้ว เกือบไปแล้วล่ะเรา เออ เอ้า นั่นสีชมพูนี่ เฮ้ย นายทำอะไรตรงนี้เนี่ย งั้นเรารีบหนีไปดีกว่านะสีน้ำเงิน ไอ้สีชมพู งั้นเรารีบๆ ไปเลย หายไปเลย จริงเหรอ มาหลบกัน นี่สีน้ำเงินมาตรงนี้สิ โอเค เราปลอดภัยแล้วนะ งั้นเราไปกดปุ่มดีกว่าเนาะ นั่นไงสีชมพู ปุ่มสีน้ำเงินน่ะ งั้นเรารีบไปกดดีกว่านะ เออ ใครเป็นคนฆ่าฉันเนี่ย เออ ก็ฉันไงสีน้ำเงิน ไปตายซะเถอะ เออ จะตายซะ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย ปุ่มก็อยู่ตรงนั้น ฆาตกรก็อยู่ตรงนี้ ฉันจะไปยังไงดี เอ๊ะ เออ ใครอะ สีม่วงเหรอ แกได้ตายแน่เดี๋ยว ผมมาช่วยแล้ว